เดี๋ยวเรามาตามเรื่องนี้กันหน่อยเพราะว่าเหตุการณ์นี้หวุดหวิดมากๆเจ้าที่ตำรวจไปจับชายที่ขโมยเครื่องปั่นน้ำของพ่อค้ารายหนึ่งได้แต่จังหวะที่เขาจับได้เนี่ยชายคนนี้คุณผู้ชมกระชากปืนของเจ้าที่ตำรวจโอ้โหแบบนี้หลายคนก็เสียวสิคะอยู่ตรงนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าจะปลอดภัยหรือเปล่าที่สุดแล้วก็ต้องให้แม่ของชายคนนี้มาเกลี้ยกล่อมนะคะ นี่เป็นวินาทีที่ชายคนหนึ่งคลุ้มคลั่งคุณผู้ชมแล้วก็ยื้อแย่งปืนของตำรวจบริเวณศาลารอรถประจำทางในพื้นที่อำเภอบางเลนที่นครปฐมนี่แหละค่ะหลังจากที่ตำรวจพยายามเข้าไปควบคุมตัวชายคนนี้เพราะว่าอาละวาดไปขโมยของพ่อค้าร้านขายน้ำปั่นที่สุดแล้วเนี่ยทำอะไรไม่ได้คุณผู้ชมก็ต้องเรียกแม่ของชายคนนี้มาเจรจาแต่เจ้าตัวก็พูดจาวกไปวนมาคือคล้ายอาการเหมือนคนเสพยาบ้ามาค่ะซึ่งก็ใช้เวลาทั้งหมดประมาณสามสิบนาทีจนเขาเนี่ยมีท่าทีอ่อนลงแล้วก็ออกมามอบตัวแต่ตอนที่ถูกคุมตัวยังถามตำรวจด้วยนะคะว่ามาจับเขาทำไมอ้าว
อืม
อ่ะแล้วผมผิดอะไร
เอาไปไป
อ้าวเนี่ยอ่าผมผิดอะไร
ไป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 
ผมผิดอะไรอ้าวผมผิดอะไร
ไปมอนไป
อืมถามด้วยว่าผิดอะ
โอ้
ไรตัวเองไปขโมยของเขามานะรู้ตัวไหมเนี่ยตอนทำอ่ะ
เออ ไม่รู้ตัวว่าผิดอะไรด้วย
อืมเขาก็เลยต้องถามตำรวจไปแบบนี้ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปที่เกิดเหตุด้วยนะคะไปคุยกับตำรวจสภ.บางเลนค่ะคุณตำรวจก็ให้ข้อมูลบอกว่าผู้ก่อเหตุไปขโมยเครื่องปั่นน้ำผลไม้แล้วก็ไปขโมยโทรศัพท์มือถือของชาวบ้านด้วยในละแวกนั้นเจ้าของก็เลยตามมาแล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกันชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยก็เลยโทรแจ้งเจ้าที่ตำรวจสายตรวจช่วยมาดูหน่อยจังหวะที่ตำรวจเข้ามาระงับเหตุก็ถูกคนร้ายวิ่งเข้ามาจะทำร้ายแล้วก็แย่งปืนพกติดตัวไปแต่ว่าเรื่องนี้คุณผู้ชมโชคดีนะโชคดีตรงไหนตรงที่คนร้ายเนี่ยเขาใช้ปืนไม่เป็นก็เลยไม่เกิดความสูญเสียเกิดขึ้นขณะที่แม่ของผู้ก่อเหตุค่ะที่เจ้าที่ตำรวจเนี่ยต้องไปเชิญตัวมาช่วยเกลี้ยกล่อมลูกชายหน่อยคุณแม่เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าลูกชายเป็นผู้ป่วยจิตเวชเพิ่งเดินทางมาจากจังหวัดสกลนครเดินทางมาตั้งแต่วันที่สิบห้ามีนาคมที่ผ่านมาสาเหตุเนี่ยที่เป็นแบบนี้เพราะว่าลูกของเขาติดยาเสพติดพอเสพยาก็จะมีอาการคลุ้มคลั่งเคยส่งตัวไปรักษาหลายครั้งแล้วแต่ก็ไม่ดีขึ้นล่าสุดที่กลับมาก่อเหตุที่มาติดยาแบบนี้นะคะเพราะว่ามีคนในชุมชนใช้ให้ไปซื้อยาบ้าแล้วก็แบ่งกันเสพทำให้ชายคนนี้กลับมีอาการคลุ้มคลั่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
เขาเป็นคนป่วยจิตเวชแล้วทีนี้พอไปรักษาหายมามากินยาบ้ามันก็เป็นอีก แล้วมันไม่มีเงินอ่ะมันรับจ้างไปเทเขาเขาให้มันกินอ่ะมันก็บ้าอีก
อ๋อ อ๋อเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลบนะ
หนูไม่รู้ก็จะทำยังไงแล้ว หนูหมดปัญญาแล้วทุกวันนี้หนูไม่มีจะกินแล้วหนูบอกแล้วสูสั่งทุกคนคนที่ขายยาอย่าให้ลูกหนูนะหนูไม่ได้ว่าอะไรหนูไม่ได้แจ้งจับหรอกแต่ว่าลูกหนูเนี่ยมันกินมันไม่เหมือนชาวบ้าน มันกินแล้วมันเป็นอย่างนี้ทุกครั้งมันตีหนูเนี่ยตีจนสลบ
นี่คือเสียงของผู้เป็นแม่นะคะพยายามแล้วไปบอกคนอื่นแล้วบอกว่าหนูไม่แจ้งจับหรอกพี่จะขายยาบ้าก็ขายไปแต่อย่ามาแบ่งให้ลูกหนูพอเสพยาไปปั๊บเนี่ยเป็นแบบนี้
อืม
เข้าใจเลยอ่ะสงสารคุณแม่มากๆเลยนะคะน่าเห็นใจทีเดียวทีนี้เบื้องต้นค่ะคุณผู้ชมตำรวจก็ไปตรวจสอบก็พบว่าผู้ก่อเหตุมีบัตรโรงพยาบาลเป็นผู้ป่วยจิตเวชตำรวจสภ.บางเลนก็นำตัวส่งโรงพยาบาลบางเลนนะคะเพื่อให้ไปรักษาตัวต่อไปค่ะ
เข้าใจคุณแม่เลยอะ
อืมเห็นใจอ่ะ
ค่ะ
อยู่ในชุมชนแล้วก็มีการค้ายาเสพติดอยู่ในชุมชนแล้วก็มาค้าให้กับลูกเขารู้ด้วยว่าใครเป็นผู้ค้านะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ทำไมตำรวจไม่รู้
ตำรวจนะต้องช่วยต้องเข้าไปดูแลเรื่องนี้หน่อย
อ๋อหรือว่าแม่ไม่ได้ให้ให้การกับตำรวจตำรวจอาจจะไม่รู้ก็จริงนะเออแต่ว่าแหมมันอยู่ใกล้ในชุมชนแบบนี้เลยนะคุณตำรวจครับ
ค่ะ
ค่ะ
ช่วยกันปราบปรามหน่อยแล้วกัน
ค่ะ
ผลพวงของยาเสพติดนะไม่ดีเลยสักครั้งเลยแล้วก็ไม่ดีเลยสักรายด้วยนะคะ
อืม